มาถ่ายเอาคลิป มาเบิ่ง ย่ามาแล้ว ย่าแตงมาตามแล้ว 3 ทุ่มแล้วค่ะ
ตามเด็กไปอาบน้ำ
กินข้าวยังนี่
ไป
กินกับกุ้ง
กินกับอะไร
กุ้งค่ะ พี่วาน่ากลัว
วันนี้ทีมเขาชนะ
ยังเป็นชุดนัก โอ้
ทีมหลาชนะ ทีมหลา 3-2
ทีมหยัง
ทีมฟุตบอลอยู่โรงเรียน เขาเล่นเกมชนะด้วย ถ่ายคลิปอยู่
จะอาบน้ำตอนไหนเนี่ย
นี่อาบแล้ว
ว้าย บ่เชื่อ ทำไมเสื้อตัวเก่าคะ
มันมีสองตัว
เสื้อตัวเก่า
มันมีสองตัว
โอ้ จะมาเว้า
มีสองตัว
เสื้อตัวเก่า
มันมีสองตัว
อย่าขี้ตั๋ว
ลินน้อย
เออ ไป เอายามาถ่าย ถ่ายเอาคนนี้
โอ้ย คนน้อยบ่อยากกลับบ้านเหรอที่นี่ บ่อยากไปอาบน้ำ อีหล่าไปอาบน้ำก่อนลูกปะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เอา ยายบ่เมือยายสิเมือมื้อเช้า แม่โทรให้ไปกินในย่างก็บ่ไป
เออ บ่ไป
สิกินกุ้งว่าซั่น
กินกุ้งทอด
ไป 3 ทุ่ม
นี่เพิ่นจะมาเลี้ยงหลานทุกมื้อยามมื้อแลง ได้เวลาเลี้ยงหลาน
3 ทุ่มครึ่งแล้วแม่
3 ทุ่มแล้วนะ
3 ทุ่มครึ่งแล้ว ยายสิบ่ได้ว่าอีกนี่ค่ะ บ่ทันตัดกดเลยแล้ว อีพ่อสิด่าเอ้า 3 ทุ่มครึ่งต้องนอนแล้ว
เอาหลีคนละมุมแล้วบาด 3 ทุ่มแล้วนะ 3 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ นี่แม่ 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 น้ำบ่อาบแม่ น้ำบ่อาบแม่ เสื้อตัวอ้น เสื้อมีสองตัวพะนะ บ่เชื่อดอกว่าเสื้อมีสอง มาหอมเบิ่งดู มาดมเบิ่งดู
ไม่ได้ ไม่ได้
มาดมก่อน
อย่า อย่า อย่า
นั่นเอ้ย
คือบ่ให้ย่าดมเป็นหยัง
เหม็น
เหม็น
คนอาบน้ำแล้วต้องบ่เหม็นล่ะ
เหม็น
เอ้ย
กลิ่นตัวมันแรง ถึงแม้จะอาบน้ำแล้ว
อย่ามาขี้ตั๋ว
ตัวมันตัว อ้าย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มาถ่ายเอาคลิป มาเบิ่ง ย่ามาแล้ว ย่าแตงมาตามแล้ว 3 ทุ่มแล้วค่ะ
ตามเด็กไปอาบน้ำ
กินข้าวยังนี่
ไป
กินกับกุ้ง
กินกับอะไร
กุ้งค่ะ พี่วาน่ากลัว
วันนี้ทีมเขาชนะ
ยังเป็นชุดนัก โอ้
ทีมหลาชนะ ทีมหลา 3-2
ทีมหยัง
ทีมฟุตบอลอยู่โรงเรียน เขาเล่นเกมชนะด้วย ถ่ายคลิปอยู่
จะอาบน้ำตอนไหนเนี่ย
นี่อาบแล้ว
ว้าย บ่เชื่อ ทำไมเสื้อตัวเก่าคะ
มันมีสองตัว
เสื้อตัวเก่า
มันมีสองตัว
โอ้ จะมาเว้า
มีสองตัว
เสื้อตัวเก่า
มันมีสองตัว
อย่าขี้ตั๋ว
ลินน้อย
เออ ไป เอายามาถ่าย ถ่ายเอาคนนี้
โอ้ย คนน้อยบ่อยากกลับบ้านเหรอที่นี่ บ่อยากไปอาบน้ำ อีหล่าไปอาบน้ำก่อนลูกปะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ยายบ่เมือยายสิเมือมื้อเช้า แม่โทรให้ไปกินในย่างก็บ่ไป
เออ บ่ไป
สิกินกุ้งว่าซั่น
กินกุ้งทอด
ไป 3 ทุ่ม
นี่เพิ่นจะมาเลี้ยงหลานทุกมื้อยามมื้อแลง ได้เวลาเลี้ยงหลาน
3 ทุ่มครึ่งแล้วแม่
3 ทุ่มแล้วนะ
3 ทุ่มครึ่งแล้ว ยายสิบ่ได้ว่าอีกนี่ แต่บ่ทันตัดกดได้แล้ว อีพ่อสิด่าเฮา 3 ทุ่มครึ่งต้องนอนแล้ว
เอาหลีคนละมุมแล้วบาด 3 ทุ่มแล้วนะ 3 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ นี่แม่ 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 น้ำบ่อาบแม่ น้ำบ่อาบแม่ เสื้อตัวอ้น เสื้อมีสองตัวพะนะ บ่เชื่อดอกว่าเสื้อมีสอง มาหอมเบิ่งดู มาดมเบิ่งดู
ไม่ได้ ไม่ได้
มาดมก่อน
อย่า อย่า อย่า
นั่นเอ้ย
คือใบหญ้าดมเป็นหยัง
เหม็น
เหม็น
คนอาบน้ำแล้วต้องบ่เหม็นล่ะ
เหม็น
เอ้ย
กลิ่นตัวมันแรง ถึงแม้จะอาบน้ำแล้ว
อย่ามาขี้ตั๋ว
ไม่ตั๋ว ไม่ตั๋ว อ้าย เอ้ย เอ้ย เอ้ย